อ่ะ <laughs> นะครับ อ่าจะสังเกตไม่มีไม่ไม่ไม่มีดอกเลยนะครับเพราะว่าลุงยาตัดตัดดอกเขาออกหมดนะครับเพื่อเร่ง อ่าเร่งเมล็ดบัวให้แก่ไวๆนะครับก็จะสังเกตเห็นไหมครับนี่นะครับ อ่าฝักนี้น้อยนะครับเนื่องจากว่าอ่าต้นเขายังเล็ก นะครับอาหารเลี้ยงไม่พอพอระบบรากยังไม่ค่อยดีนะครับ อ่ะครับอ่าช่วงนี้เป็นช่วงก็คือใกล้ฤดูหนาวนะครับกลางวันก็อุณหภูมิก็จะร้อน ร้อนมากเลยนะครับแล้วก็กลางคืนก็จะอากาศจะเย็นนะครับบัว อ่าบัวยักษ์นะครับลุงยาขอพูดถึงบัวยักษ์นะครับ อ่าบัวยักษ์ออสเตรเลียหัวเขาก็จะจะยุบตัวนะครับก็คือต้นเขาก็จะ สังเกตใบนะครับใบก็จะมีสีอ่าแดงๆนะครับนี่คือลักษณะการลงหัวของบัวนะครับ และเราก็จะเห็นใบจะเน่านี่นะครับจะเน่าเป็น อ่าเป็นสีสีเหมือนเหมือนน้ำเปียกเลยนะครับ นะครับ อ่าสังเกตใบเขาจะเน่าเน่าโดยไม่ทราบสาเหตุนี่คือการลงหัวของอ่าบัวบัวยักษ์ออสเตรเลียนะครับ อ่าลุงยาจะ อ่าลองคุยขึ้นมาดูนะครับว่าเขาลงหัวจริงไหมนะครับ อ่ะนี่นะครับ ลุงยาล้วงขึ้นมาเลยนะครับ อ่ะนี่นะครับ ลุงยาอร่อย อร่อยมากเลย เออ เอาไปดูไปดูไผ่ไผ่นู้น อ่ะกินไผ่กินไผ่นี่นี่นี่ ไผ่ ไผ่อร่อย กินไผ่เงินอร่อย อืม <laughs> ท่านผู้ชมที่เลี้ยงแมว เช้าๆให้เขากินไผ่เงินหรือว่าหญ้านะครับเพราะว่ากลางคืนเขาเลียขนเข้าไปเยอะท้องมันจะท้องเขาจะอืดนะครับไม่ย่อย เดี๋ยวไปกินหาหญ้าดอกหญ้าดอกกันครับทางนู้นนะครับ นี่นะครับ อ่า <laughs> อ่านหญ้าดอกนี้ถือว่าเป็นยาวิเศษเลยนะครับน้องหมาก็ชอบนะครับ ทานแล้วก็จะอ้วก <laughs> ไม่กินแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูบัวกันนะครับทางนู้นนะครับ นะครับ อ่าสวัสดีนะครับท่านผู้ชม เอ่อวันนี้วันที่ยี่สิบ ยี่สิบสองแล้วนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบสองเรามาอัปเดตอ่า ลูกไม้บัวยักษ์ออสเตรเลียไส้เกสรสองสีนะครับหรือไส้เกสรแฟนซีนั่นเองนะครับ เอ่อลุงยาผสมผสมเกสรดอกบัว เมื่อวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองนะครับดอกที่ อ่าดอกที่ดอกที่หกนะครับดอกที่หกแล้ววันนี้ก็ครบหนึ่งเดือนพอดีนะครับไม่อ่าเขาก็แตกแล้วนะครับนี่นะครับ อ่ะนี่นะครับ ก็เขาก็แตกออกมาเลยนะครับนี่นะครับก็ อ่า <laughs> นี่คือข้อดีของการใส่ถุงนะครับเราใส่ถุงไว้เราก็ อ่ากำหนดระยะเวลาเขาหนึ่งเดือนพอดีลุงยาจะตัดนะครับ อ่าตัดที่โคนเลยนะครับ อ่า <laughs> นะครับ อ่าจะสังเกตไม่มีไม่ไม่ไม่มีดอกเลยนะครับเพราะว่าลุงยาตัดตัดดอกเขาออกหมดนะครับเพื่อเร่ง อ่าเร่งเมล็ดบัวให้แก่ไวๆนะครับก็จะสังเกตเห็นไหมครับนี่นะครับ อ่าฝักนี้น้อยนะครับเนื่องจากว่าอ่าต้นเขายังเล็ก นะครับอาหารเลี้ยงไม่พอพอระบบรากยังไม่ค่อยดีนะครับเมล็ดก็ลืมน้อย อ่าเดี๋ยวเราเราไปเพาะชำ เราไปชอบเพาะชำเมล็ดด้านนู้นกันนะครับ อ่าส่วนฝักที่เจ็ด อ่าฝักที่เจ็ดนี่อีก อีกห้าวันเขาก็จะจะแก่นะครับฝั่งนี้ อีกห้าวันก็ประมาณวันนี้วันที่ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า อ่าประมาณวันที่ยี่สิบหกนะครับเราก็จะเก็บฝักนี้ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูทางนู้นนะครับ <laughs> อ่าล้างล้างกระป๋องให้สะอาดนะครับแล้วก็ใส่น้ำไว้นะครับ อ่าแล้วก็ แกะออกนะครับ อ่าแล้วก็เทเทบัวลงไปนะครับเทเมล็ดบัวลงไปนะครับ <laughs> นะครับ อ่าแล้วก็เขย่า อ่ะไม่มีแล้วนะครับ <laughs> นี่นะครับอ่าฝักเขาจะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้คือ อ่าขั้วเขานะครับอันนี้ทิ้งเลยนะครับ ส่วนเมล็ดเขาก็จะลอยน้ำอยู่ประมาณนี้นะครับนี่นะครับอ่านี่นะครับเมล็ดเขา จะเห็นวุ้นใสๆเคลือบอยู่นะครับ ระยะเวลาระยะเวลาที่วุ้นนี้จะละลายแล้วก็เม็ดเม็ดบัวจมลงไปนะในน้ำก็ใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เอ่อก็คือพรุ่งนี้ อ่าพรุ่งนี้เช้าลุงยาจะแช่ไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็พรุ่งนี้เช้าลุงยาก็จะมาล้าง อ่าล้างคราบสกปรกแล้วก็อ่า อ่าคราบ ที่วุ้นเขาเน่านะครับแล้วก็เหลือแต่เมล็ดกรองเอาแต่เมล็ดสะอาดนะครับ แล้วก็จะแช่น้ำไว้ห้าวันนะครับส่วนน้ำนั้นลุงยาก็จะเปลี่ยนทุกๆเช้านะครับเป็นเวลาห้าวันนะครับ หลังจากวันที่หกวันที่เจ็ดเมล็ดเขาก็จะ ราก รากรากที่เมล็ดเขาก็จะออกมานะครับในวันที่หกวันที่เจ็ด เราก็จะไปหว่านลงในแปลงเพาะปลูกต่อไปนะครับ ก็ขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลาอีกสามเดือนสามเดือนนะครับเราก็จะเห็นลูกไม้ใหม่ๆ อของต้นแม่ แฟนซีลูกไม้แฟนซีนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวก็คือช่วงอากาศหนาวเลยนะครับเพราะ กลางวันจะร้อนมากอากาศหนาวยังไม่คงที่นะครับ ช่วงนี้บัวจะ ไม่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 กินปุ๋ยนะครับก็คือบัวจะยุบลงหัวนะครับ สังเกตการลงหัวของบัวเดี๋ยวเราไปดูไปดูด้านนู้นนะครับไปครับ อ่านี่นะครับ การลงหัวของบัว อ่าครับ ครับครับ อ่ารถมาส่งหินทรายนะครับก็กำลังจะปลูกบ้านอ่ะดูนะครับ อ่าการการลงหัวของบัวก็จะมีประมาณนี้นะครับสังเกตใบนะครับใบเขาจะ อ่าเป็นลุงยาก็อธิบายไม่ถูกใบจะมีประมาณนี้นะครับเนี่ยนะครับใบใบจะเป็นวุ้นเลยนะครับแล้วก็ อ่าจะเน่าทุกใบเลยนะครับนี่นะครับ จะเป็นวุ้นแล้วก็เน่าเน่า โดยไม่ทราบสาเหตุทุกใบนี่คือการลงหัวของ อ่าบัวนะครับ อ่าลุงยาก็จะยก อ่ะยกเลยนะครับนี่นะครับ ครับ อ่าเราลองแหวกดูนะครับ นี่นะครับ อ่านี่นะครับ <laughs> หัวบัว เดี๋ยวลุงยาล้างนิดนึงนะครับ อ่า อันนี้หัวบัวเขาจะมีประมาณนี้นะครับ <laughs> กลมแบบมะนาวเลยอันนี้ถือว่าการลงหัวที่อ่าร้อยสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแล้วก็เขาจะมียอดอ่อนแทงขึ้นมานะครับและเมื่อ อ่าเมื่ออากาศอากาศหนาวปกตินะครับก็คือแดดไม่ร้อนแล้วก็คืออุณหภูมิประมาณยี่สิบองศาลงมานะครับ บัวก็จะงามอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เขาก็จะแตก เขาก็จะแตกแตกออกมาให้เราได้แยกแยกต้นอ่อนได้ดีนะอีกนะครับ เอ่อข้อดีของการลงหัวก็คือเราได้ขยายพันธุ์บัว <laughs> ที่ไม่รู้จบนะครับก็จะขยายจากหนึ่งต้นเป็นสองต้นเป็นสามต้นเป็นสิบต้นและเป็นร้อยต้นนะครับในสายพันธุ์เดียวกัน อ่าส่วนอันนี้คือสีม่วง <laughs> ที่ลุงยามาถ่ายอันนี้แล้วก็มาอยู่ตรงนี้ก็คือเป็น หัวบัวพันธุ์ดีนะครับลุงยาเห็นดอกแล้วนะครับ <laughs> แต่ดอกเขายังเล็กอยู่ลุงยาไม่ได้ถ่ายนะครับ ดอกเขาสีม่วงแล้วก็ไส้แดงสวยมากนะครับ สวยมากสำหรับหัวบัวหัวนี้ <laughs> อ่าจะเข้มฝ่าสีม่วงดอกนู้นนะครับ จะเข้มฝ่าเอาไปชมทางนู้นนะครับ อ่ะครับ <laughs> เอ่อจะจะเข้มฝ่าสีนี้อ่ะสีสีนี้อ่อนนะครับ สีนี้อ่อนนะครับไส้แดงนะครับ ส่วนส่วนสีนี้ท่านผู้ชมยังไม่เห็นนะครับ ยังไม่เห็น สีม่วง แต่ว่าเป็นม่วงแบบน้ำเงินเข้มฝ่านี้นะครับ แล้วก็ไส้เกสรเขาจะอ่าแดงมากนะครับ ถือว่าเป็นลูกไม้ ลูกไม้ที่ลุงยาเพาะจากอ่าต้นต้นแม่ต้นนู้นนะครับ แล้วลูกไม้ต้นนู้นนะครับ เนี่ยมาดูต้นนู้นนะครับ อ่ะ ก็เป็นลูกไม้ไส้อ่าเกสรสีชมพูนะครับ แล้วก็อ่าดอกสีชมพูนะครับ เป็นเมล็ดลูกไม้ที่ลุงยาทำคลิปเมื่อ อ่าประมาณสามเดือนก่อนนะครับ ที่ลุงยาผสมเกสรลูกไม้ไส้สีชมพูนะครับ ก็ได้อ่าเมล็ด ก็คือต้นนี้มา แล้วก็ลุงยาก็ได้เห็นดอกหนึ่งดอก ดอกเขาไส้แดงแล้วก็สี ม่วงแบบ ม่วงเข้มโอ้โห <laughs> สวยมากเลยนะครับ ก็ อดใจอีกสามเดือนนะครับอีกสามเดือนแล้วลุงยาแยกต้นอ่อนก็จะ อ่านำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับสำหรับ ลูกไม้ใหม่ๆ ฤดูกาลใหม่ก็คือคงจะได้เห็นปีหน้านะครับ ปีหน้า ช่วงก่อนสงกรานต์ก็คงจะได้เห็นลูกไม้สีใหม่ๆนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ท่านผู้ชมที่บ้านที่ บัวบัวโทรมลงหัวแบบแบบลุงยาที่ทำให้ชมเมื่อกี้นี้ก็เอาหัวขึ้นมาล้าง ล้างให้สะอาดเลยนะครับ แล้วก็วางไว้วางไว้ วางไว้ในน้ำใสๆนะครับ จนฝ่าเขาจะ ออกใบขึ้นมาแบบนี้นะครับ จนว่าเขาจะมีใบแบบนี้นะครับ อ่า อ่านี่นี่ จนฝ่าเขาจะมีใบมีรากแบบนี้นะครับ นะครับ ก็แช่แช่น้ำไว้นะครับอ่า เสร็จแล้วเราก็เอาต้นขึ้นมาเลยนะครับ เอาต้นขึ้นมาแล้วก็ เอาไปปลูก ในกระถางในขั้นตอนต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้ลุงยาด้วยนะครับ นู่นครับสองนู้นสองนู้นกำลังสวยแล้วครับ ต้นต้นนี้ยังไม่มีแบ่งนะครับกลีบสวยมาก ผึ้งลงไปตายสองตัวนะครับกลีบสวยมาก